นี่การตัดสินใจเลือกของคนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้น มีความมั่นใจ หรือ ไม่มั่นใจครับ จริงๆคุณถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยาเนี่ยคุณโน้มน้าวใจใครก็ได้นะครับ คุณกล้าซื้อของที่แพงที่สุดเพราะคุณรู้ว่าคุณมี12ล้านครับ คุณมี120ล้านครับ คุณมี 1,200 ล้านครับ นะครับ คุณถึงกล้าตัดสินใจเอาของที่ดีและแพงที่สุดครับแต่ครับ ในทางกลับกันครับถ้าคุณไม่มีความมั่นใจครับ 5,000 บาทเนี่ยเอ้ยเป็นยาที่ดีว่ะ นะครับ แต่คุณมีเงินติดกระเป๋าอยู่แค่50บาทครับ นะครับ ไม่พอซื้อข้าวครับ การตัดสินใจของคุณจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปครับนะครับใช้30บาทก็ได้วะนะครับไปโรงพยาบาลรัฐก็ได้วะคือมันต้องรักษาตามอาการ เพราะอะไรครับเพราะเราไม่มีมากพอครับเราเลยไม่ตัดสินใจมันไม่มีความมั่นใจมากพอในการจัดการปัญหานั้นนะ เราเลยไม่เลือกมันครับ และมีแนวโน้มครับว่าคนส่วนใหญ่ก็จะ เลือกวิธีการของ ถ้าเป็นตัวอย่างของการไม่สบายก็จะเลือกโรงพยาบาลรัฐนะครับก็ประหยัด safe นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราไม่มั่นใจครับ นะครับเงินมันไม่มากพอครับ ใจมันไม่กล้ามากพอครับ เห็นไหมครับ แสดงว่ามนุษย์เราเวลาจะตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมันมีความมั่นใจหรือมันไม่มั่นใจในตัวเอง วันนี้ คุณจะทำให้แฟนของคุณเลือกคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณน่ะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองหรือไม่มั่นใจในตัวเองครับ นะครับ คุณจึงจะทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจเลือกเราได้ คนเราเวลาจะตัดสินใจคุณต้องแคป process นี้ไว้นะครับ คือ อันนี้ฝั่งเขา คนเวลาจะตัดสินใจอะไรเนี่ยจะมองตัวเองครับ นี่เขาจะมองตัวเองครับ หลังจากนั้นครับ เขาก็จะเช็คว่าเขารู้สึก มั่นใจหรือไม่ครับ หลังจากที่เขารู้แล้วว่าเขารู้สึกมั่นใจหรือไม่มั่นใจครับเขาจะเกิดการตัดสินใจครับ เลือก อะไรสักอย่างนะครับในชีวิตนี้ อันนี้ต้องจับตาดูดีๆนะครับ หนึ่งคือเขาจะมองตัวเอง สองเขาจะเช็คกับสภาวะจิตของตัวเองว่าฉันเป็นคนมั่นใจหรือไม่มั่นใจ สามจึงเกิดการตัดสินใจ นะครับ ตอนที่ผมถามคุณว่า ถ้าคุณมี12ล้านนะครับคุณซื้อยาแต้มสิว คุณจะแบบถูกกับแบบแพง หลายคนก็ตอบแบบแพงมาเพราะอะไรครับเรามั่นใจว่าเพราะเรามี12ล้านครับฉันมั่นใจอะนะครับ <laughs> ไม่ระคายผิวอะนะครับ ผู้คมถามว่าเรามี12ล้านเหมือนกันยาที่รักษาคุณแม่เม็ดละ5บาทกับเม็ดละ 5,000 คุณเลือก 5,000 เพราะอะไรครับเรามั่นใจอะนะครับเพราะฉันมี12ล้านครับมันจะอิงมาจากความมั่นใจของตัวเองครับและมันจึงตัดสินใจอะไรออกมาครับ นะครับ นี่คือมนุษย์เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ครับ วันนี้ ถ้าคุณอยากให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ย เราเองเนี่ยนะครับจะต้อง ประเมินครับ ต้องประเมินเขาครับนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองนะครับพวกที่เป็น toxic ขี้กลัวขี้หวาดระแวงนะครับไม่ใช่คนสปอร์ตนะครับคนที่ บ่นคนที่ขี้เหนียวนะครับคนที่เจ้าระเบียบต่างๆพวกนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง เพราะงั้นเนี่ย ให้เรา อธิบายว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคบหากันเนี่ยเราเหมาะสมและสอดคล้องกันอย่างไรครับเพราะคนส่วนใหญ่ ถ้าไม่มั่นใจในตัวเองมันจะผลักทุกคนออกจากชีวิตครับและคบกับใครเนี่ยก็คบกันไม่ได้นานครับ นะครับ คนที่ ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย จะเป็นคนที่รู้สึกว่า ฉันไม่เหมาะกับคนนี้นะครับหรือว่าคนนี้เขาดูสูงส่งเกินไปเฮ้ยคนนี้เขาดูหรูเกินไปเขาดูแพงเกินไปบางคนดูสวยดูหรูแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มีนะครับ เพราะงั้นเนี่ย การที่คนจะเลือกเราอะมันอยู่ที่เหตุผลที่เราอธิบายถึง ความสอดคล้องกับหรือความเหมาะสม นะครับ ครูคมบอกว่า12 ล้านนะครับแพงที่สุดผมก็รู้สึกว่าก็ถูกก็เหมาะสมดีกับเรานะ แต่ถ้าครูคมบอกว่าคุณมีเงินอยู่แค่500 บาท นะครับหรือว่าคุณมีเงิน990อะแล้วคุณจะซื้อแบบแพงและดีที่สุด990แต่คุณไม่มีเงินซื้อข้าวสารนะคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมกับฉันว่ะ เห็นไหมครับ คนจะตัดสินใจแล้วก็ตามแต่ เป็นเพราะเขารู้สึกว่ามันมีความเหมาะสม คุณต้องอธิบายว่าเรากับเขาเหมาะสมกันอย่างไรหรือสอดคล้องกันอย่างไรครับ วันนี้ครูคมจะบอกให้การที่เขาไม่เลือกเรา ส่วนหนึ่ง เป็นเพราะเราไม่เคยอธิบายครับ นะครับเราไม่เคยอธิบายครับ และในขณะเดียวกันครับเราถกเถียงบ่นกลด่าตอบโต้ เอาชนะ นะครับ ซึ่งกันและกันครับ แต่เราไม่เคยอธิบายเลยนะว่ามันสอดคล้องอย่างไรมันมีความคุ้มค่าอย่างไรมันเกิด ผลดีขึ้นอย่างไร เราไม่ได้อธิบายครับ กฎของการตัดสินใจของมนุษย์จำได้ไหมครับเขาจะมองตัวเองนะครับและมาเทสตัวเองว่ารู้สึกมีความมั่นใจหรือไม่มั่นใจ ถ้ามั่นใจ นะครับ ก็จะเลือก แต่ถ้าไม่มั่นใจ ก็จะไม่ค่อยเลือกครับ วันนี้ถ้าเขาไม่เลือกเราแสดงว่าเขาไม่มั่นใจในตัวของเราครับ การที่เฮ้ยเขาคบหลายๆคนเขาไม่มั่นใจกับใครเลย นะครับ แต่ที่ยังคบอยู่มันตักตวงผลประโยชน์ครับ แต่จะให้ชัดเจนกับใครสักคนไม่เลยครับเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่มั่นใจกับใครสักคนหนึ่งครับ เพราะงั้นเนี่ย จำไว้นะครับ คนจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่อันเกิดจากการสอดคล้องครับ นะครับคุณต้องอธิบายว่าเราสอดคล้องกันยังไงครับไม่ใช่มานั่งเถียงกันอยู่ครับ เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในคอร์สใหม่นะครับวิธีการอธิบายทั้งหมดเลยครับนะครับ การทำให้คนรู้สึกว่าเราสอดคล้องกันมากเราเหมาะสมกันมากครับ จำไว้นะครับคนจะตัดสินใจเป็นเพราะเขาประเมินตัวเองก่อน นะครับ แล้วจึงเลือก ถ้าเขาไม่เลือกเราแสดงว่ามันประเมินตัวเองบางอย่างที่มันดันรู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับเรา มันเลยไม่เลือกครับ นะครับ มันเลยไม่เลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเลือกเราอันเกิดจากการที่เขารู้สึกว่ามันเหมาะสมและสอดคล้อง นะครับ เหมือนกับการที่เราซื้อยาเม็ดละ 5,000 ให้แม่ครับเพราะเรารู้สึกว่ามันเหมาะสมและสอดคล้องครับแม่มีพระคุณครับนะแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงครับนะ 5,000 ก็จ่ายได้ครับและเราประเมินว่าเรามี12 ล้านครับเห็นไหมครับความรู้สึกของเราเราจะรู้สึกว่ามันเหมาะสมและสอดคล้องครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี่ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ